สวัสดีครับ ครัว ลุงสุครับ ครับวันนี้เราจะมาต้มยำน้ำข้นกันนะครับ ต้มยำทะเลน้ำข้นนะครับ แบบง่ายๆไวๆนะครับ ครับส่วนประกอบนะครับ ครับเราจะเริ่มหั่นผักกันเลยนะครับ ตะไคร้ครับ หอมแดง มะเขือเทศครับ ข่าอ่อนครับ หั่นบางๆนะครับข่าอ่อน ผักชีครับ ผักชีก็หั่นหยาบๆนะครับ เห็ดฟางผ่าครึ่งครับ ปลาหมึกครับ ปลาหมึก ปลาหมึกเราจะเอากระดูกออกก่อนนะครับ กระดูกกลางออกก่อนนะครับ แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆนะครับ กุ้งครับ ปอกเปลือกครับ กุ้งไข่นะครับ อันนี้เราจะเอาไข่ไว้ด้วยนะครับ กุ้งไข่ครับ ทีนี้เราก็จะเอาที่หัวออกนะครับ แล้วก็เอาไส้ออกนะครับ ไส้กลางนะครับ ครับ ทีนี้ก็ปูครับ ปู ปูเราก็แกะกระดองออกนะครับ เอาก้ามใหญ่ออก แล้วก็ตัดครึ่งนะครับ ครึ่งตัวนะครับ ครับ ในกระดองเราก็จะออกเอาต้มด้วยนะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ เริ่มเลยนะครับ น้ำเดือดแล้วครับ ใบมะกรูดครับ ข่าตะไคร้ครับ ข่าครับ หอมแดง พริกเผาครับ พริกเผาสำเร็จนะครับ จะง่ายไวครับ พริกเผาสำเร็จ แต่ว่ารสชาติก็จะไม่จัดจ้านเหมือนเราโขลกเองนะครับ สองช้อนนะครับ นมสดครับ นมสด สามทัพพี กะทิ สามทัพพีครับ ถ้าใครไม่ชอบนมสดก็เอาแต่กะทิก็ได้นะครับ แต่นมสดนี่จะทำให้นัวดีนะครับ ใส่เลยครับทีนี้ หอยลายครับ หอยลายหรือหอยชมพู่นะครับ วันนี้ได้หอยลายมานะครับ เห็ดฟาง เดือดแล้วนะครับ ซุปหมูก้อนครับ มะนาวเลยครับ มะนาว เปรี้ยวนำนะครับ ต้มยำน้ำข้นต้องเปรี้ยวนำ มะนาวนะครับ ทีนี้มีฟองมีขึ้นมาแบบนี้เราก็ตักออกบ้างนะครับ แต่ว่าจะเป็นฟองของนมสดนะครับ มันจะทำให้เข้มข้นนัวดีนะครับ ครับลองชิมนะครับ น้ำปลาเลยครับ อันนี้เด็กจะชอบนะครับ เพราะว่า รสชาติจะไม่เผ็ดจัดนะครับ พริกเผาสำเร็จนี่จะไม่ค่อยเผ็ดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตักเสิร์ฟเลยครับ ต้มยำน้ำข้นครับ ทะเลครับ ทะเลน้ำข้น เสร็จแล้วครับ ต้มยำน้ำข้นทะเลนะครับ ครัวลุงสุนะครับ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ